เราเชื่อว่าทุกคนกำลังมองหา flagship สวยๆนะคะแรงๆเจ๋งๆกล้องดีๆอยู่แล้ว ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ตอนนี้ทุกคนเนี่ยกำลังแข่งกันอย่างเมามันมากๆ รอบนี้นะคะ Oppo เนี่ยดูดีไซน์ก่อน โอ้สีขาวสวยงาม แล้วดีไซน์ที่ต้องบอกว่าไม่เหมือนใครเขาเลยนะ คือมาแบบแนวเขาเลยแล้วก็สวยมากๆ เพราะรอบนี้เนี่ยมันไม่วิบวับวิบวับนะคะ OPPO Find X5 Pro 5G ค่ะ สวัสดีเพื่อนชาว Stepgeek นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Stepgeek วันนี้อยู่กับ OPPO Find X5 Pro 5G ซึ่งเป็นโทรศัพท์ที่ทาง Oppo นั้นหมายมั่นปั้นมือว่าจะให้เป็นเรือธงที่ให้ประสบการณ์ที่ดีที่สุดเท่าที่ Oppo จะสามารถทำได้นั่นเอง ไม่บ่อยครั้งนะคะที่เราจะได้เห็นสมาร์ทโฟนเนี่ยชูจุดเด่นในเรื่องของ ISP นะคะหรือว่าหน่วยประมวลผลภาพถ่ายโดยเฉพาะนั่นเอง ซึ่ง Oppo เนี่ยจัดเรื่องนี้มาให้นะคะ ด้วยตัวของ Mali Silicon นะคะที่ Oppo ทำการ R&D มาเป็นอย่างดีเลยว่าจะสามารถทำให้ประสบการณ์การถ่ายภาพนั้นดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะรวมถึงการจับมือกันนะคะกับแบรนด์กล้องระดับโลกนะคะอย่าง Hasselblad เนี่ยก็ทำให้ตัว Oppo รุ่นนี้เนี่ยดูมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นนะคะ และก็ดูตอกย้ำในเรื่องของการถ่ายภาพได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ไปดูรีวิวกันแบบเต็มๆค่ะถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา
面白い明るいかわいいモダン。
ให้ดูหน้าจอนี้คุณผู้ชมดูสวยไหมเดี๋ยวเราปิดเปิดให้คุณผู้ชมดูใหม่นะว่าแบบ
Stepgeek。
โอ้โหคือมันอะไรอะไรมันจะขนาดนี้โอ้โหนะสวยงามหรูหรามากๆค่ะคุณผู้ชม OPPO Find X5 Pro 5G เนี่ยรอบนี้เนี่ยไปปรับสมดุลมาให้มันดูแบบดีขึ้นแล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยดูน่าสนใจมากขึ้นเยอะเลย ไปดูสเปคกันดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ เริ่มต้นจากการออกแบบก่อนคุณผู้ชมด้านหลังของตัวเครื่องรุ่นนี้เนี่ยจะใช้เซรามิกแบบกันรอยขีดข่วนนะคะ Nanometer Micro Crystalline Ceramic นั่นเองนะคะ OPPO Find X5 Pro 5G ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าใช้เวลาสร้างฝาหลังตัวนี้เนี่ย168 ชั่วโมง เพื่อให้ได้พื้นผิวที่แกร่งกว่ากระจกเนี่ยเป็น 2 เท่า นอกจากนั้นนะคะ Oppo เนี่ยยังบอกว่านี่คือดีไซน์แห่งโลกอนาคตนะคะที่สง่างามเหนือกาลเวลาด้วยการออกแบบ Unibody ตัวนี้นะคะให้มีความเข้ากับเส้นโค้งที่เป็นธรรมชาติ โดยมีการออกแบบนะคะอย่างประณีต 75 องศานะคะเพื่อสร้างประสบการณ์ที่โดดเด่นและสง่างามเมื่อจับถืออันนี้จริงบอกเลยสวยมาก ออกแบบใช้ประโยชน์จาก Control Points นะคะมากกว่า 2,000 จุด เพื่อให้เกิดความโค้งที่ยากจะเป็นไปได้ แต่ด้วยความมุ่งมั่นและวิสัยทัศน์ของ Oppo จึงทำให้การออกแบบครั้งนี้เป็นไปได้นะคะนี่คือดีไซน์ที่ออกแบบมาตั้งแต่รอบที่แล้วนะคะสกรีนโลโก้นะคะ Oppo แล้วก็ Hasselblad เอาไว้ด้านหลังนะคะเพื่อตอกย้ำว่านี่คือกล้องระดับโลกเช่นกัน ไปดูสเปคกันเลยดีกว่านะคุณผู้ชมสำหรับสเปคของรุ่นนี้นะคะน่าสนใจมากๆ เริ่มต้นจากตัวของชิปเซตนั้นเป็น Snapdragon 8 Gen 1 นะคะนี่คือชิปเซตที่ดีที่สุดของ Snapdragon ณเวลานี้ ไปดูหน้าจอกันดีกว่านะคะ หน้าจอตัวนี้เป็นแบบ 1 Billion Color Bionic Display นะคะหรือว่าหน้าจอ 10 บิตที่สามารถแสดงสีได้มากกว่า 1,000 ล้านสี และก็ยังมีการรองรับขอบเขตสีนะคะ ทั้ง DCI-P3 แล้วก็ sRGB อีกด้วยใครที่เป็นแนวถ่ายภาพน่าจะชอบนะคะ แล้วก็รองรับวิดีโอแบบ HDR10+ ด้านความสว่างสูงสุดได้ที่ 1,300 nits หน้าจอเป็นแบบ AMOLED Display แบบ LTPO ขนาด 6.7 นิ้ว ความละเอียดคือ WQHD+ Refresh Rate เนี่ยอยู่ที่ 120 Hz นะคะ บ้ากันไปแล้วนะคะ และได้รับการรับรองจาก DisplayMate ในระดับ A+ อีกด้วยค่ะ โดยตัวนี้นะคะขอบจอจะเป็นขอบจอแบบโค้งที่มีพื้นที่หน้าจอทั้งหมด 92.7%เลย เทียบกับตัวของ Screen to Body Ratio นะคะ เยอะมากลำโพงคู่นะคะ ตัวนี้ให้มาที่ทั้ง 2 ด้านนะคะ ก็คือด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะคะ เป็นลำโพงแบบสเตอริโอตัวนี้ความน่าสนใจจะไปอยู่ที่กล้องถ่ายภาพนะคะ ตัวนี้กล้องของเขานั้นจะมีทั้งหมด 3 ตัวนะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์สีนะคะ โดยตัวกล้องเนี่ยจะเห็นว่าด้านหลังจะมีคำว่า Power by MariSilicon อยู่นะคะ นี่คือระบบกล้อง Billion Colors นะคะ ที่ขับเคลื่อนโดย MariSilicon X จากทาง Oppo โดย MariSilicon X ตัวนี้จะเป็น ISP อย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการประมวลผลถ่ายภาพนั่นแหละ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถรองรับตัวของ contrast ได้ที่ 1 ล้านต่อ 1นะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถถ่ายภาพแบบพวก 10 bit color ต่างๆเนี่ยออกมาได้อย่างสวยงามแล้วก็ลงตัว นี่คือสิ่งที่ Imaging NPU ของ MariSilicon X เนี่ยทำได้เป็นอย่างดีนะคะ มาดูความละเอียดกล้องกันก่อนละกัน ตัวนี้จะมีแบบ 50 ล้านนะคะ 2 ตัวเขาเรียกว่า Flagship Dual Primary Cameras นะคะ เป็น IMX 766 ทั้งเซ็นเซอร์หลัก 50 ล้าน แล้วก็ Ultra Wide เนี่ย 50 ล้านทั้งคู่ ความน่าสนใจของเซ็นเซอร์หลักตัว 50 ล้านตัวแรกเนี่ยก็คือมีตัวของ SLR Level 5 Axis Image Stabilization นะคะ ตัวนี้จะเป็นการกันสั่นแบบ 5 แกน โดยที่แบ่งไปที่ Sensor Shift นะคะ 3 แกน นี่น่าจะเป็นครั้งแรกของ Android นะคะที่พูดถึง Sensor Shift เลย แล้วก็มี Lens Shift นะคะ หรือว่าการสั่นที่เลนส์เนี่ยเป็นแบบ OIS เนี่ยอีก 2 แกนนะคะ รวมแล้วเนี่ยจะมีการใช้งาน OIS ทั้งหมดเนี่ย 5 แกน เรียกได้ว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยเขาบอกว่าภาพจะดีกว่าวิดีโอเสถียรกว่า ประมวลผลแม่นยำกว่านั่นเองค่ะ มาถึงกล้องอีกตัวนึงนะคะกล้องเป็น telephoto นะคะ 13 ล้านพิกเซลนะคะ ระยะอยู่ที่ 52 มิลนั่นเอง แล้วก็มีตัวของ 13 Channel Spectral Sensor นะคะ เทียบสีได้สมจริงนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ Oppo บอกว่าตัวเก่าเนี่ยจะมีแค่ 5 Channel แบบ RGB CW เท่านั้น แต่ว่าตัวใหม่เนี่ยจะเป็นแบบ 13 Channel นะคะ Spectral Sensor เขาบอกว่าจะทำให้วัดสีตัวจับของพวกสเปกตรัมของฉากได้แม่นยำมากขึ้นทำให้เราสามารถใช้อัลกอริทึมในการประมวลผล Auto White Balance ได้อย่างแม่นยำสวยงามตามภาพต่างๆ ที่เราถ่ายนั่นเองค่ะ ว้าว นอกจากนั้นนะคะ Oppo ยังชูจุดเด่นในเรื่องของงานวิดีโอนะคะ นอกจากการสั่นแล้วรุ่นนี้อัด 4K Ultra Night Video ได้นะคะ ก็คือการถ่ายวิดีโอโหมดกลางคืนนะคะ แบบ 4K นั่นเอง กล้องหน้านะคะมีความละเอียดอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลค่ะ แล้วก็ตัวนี้ให้หน่วยความจำภายในมาที่ 256 กิก แรมเนี่ยให้มาที่ 12 กิกค่ะ แล้วก็แบตเตอรี่ให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมรองรับชาร์จเร็ว 80 วัตต์นะคะ SuperVOOC แล้วก็รองรับตัวของ AirVOOC 50 วัตต์ค่ะ เปิดราคามาที่ 39,990 90 บาทนะคะ นี่คือ OPPO Find X5 Pro 5G นั่นเองค่ะ นี่แค่พูดสเปคไปนะคุณผู้ชม ยังไม่หมดนะ เดี๋ยวต้องมาพูดกันในรีวิวกันต่ออ่ะคราวนี้มาพูดถึงเรื่องของ flagship บ้าง ปีที่แล้วเนี่ย OPPO Find X3 Pro นะคะได้รับ StepGeek Best of the Year ไปนะคะ เพราะว่าเป็นมือถือที่เราคิดว่าลงตัวมากๆในหลาย ๆ เรื่องเลย การถ่ายภาพถ่ายวิดีโอของ OPPO ปีที่แล้วนะคะรวมถึงการออกแบบตัวเครื่องที่จับถือได้ดีเนี่ย เรานะบอกเลยนะ ใครที่จำเราได้เราเดินไปที่ช็อปเยอะมาก ถ้าใครจำเราได้นะ เราเนี่ยไปตามหา OPPO Find X3 Pro ที่จะซื้อ ตอนนั้นมันออกมาสักพักใหญ่ ๆ แล้วก็ไปตามหาซื้อกันนะคะ หมด หมดทุกที่คือไม่มีเลยสักที่เดียว ซึ่งถือว่าเป็น flagship ที่ได้รับการตอบรับที่ดีมาก แล้วก็ขายดีมากๆด้วยนะคะ โอเคเลย ดังนั้นไอความขายดีของเราแล้วก็ best of the year เนี่ยมันดันเข้ากันพอดีปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเออโล่งใจที่ทุกคนได้แบบมือถือที่แบบดีไปสมกับที่เราพูดเอาไว้ในรีวิวนะคะอ่ะวันนี้มันมาถึงคิวของ OPPO Find X5 Pro 5G แล้วมันดียังไงบ้าง เริ่มต้นจากเรื่องแรกก่อนเลยแล้วกันนะคะ เรื่องของการออกแบบสำหรับการออกแบบนะคะ รุ่นนี้เนี่ยมี 2 สีนะคะมีสี Grace Black นะคะแล้วก็มีสี Ceramic White ทั้งสองสีเนี่ยจะใช้สีแบบ basic อะขาวดำแต่ว่าเป็นขาวดำที่ดูดีนะคะเรียบง่ายแล้วก็เรียบหรูแล้วว่าดูดีกว่าฝาหลังที่มันแวบๆซะอีก การจับถือนะคะตัวนี้เนี่ยน้ำหนักเนี่ยเห็นบางๆแบบนี้นะคะ แต่น้ำหนักเนี่ยแอบมีเหมือนกันนะ น้ำหนักของตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ 218 กรัม ถือว่าแปลกใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าปกติแล้วมือถือที่บางขนาดนี้เนี่ยน้ำหนักไม่น่าจะเยอะขนาดนี้ แต่จะเป็นเพราะว่าตัวแบตเตอรี่มันก็เยอะเหมือนกัน เพราะว่าแบตเตอรี่ให้มา 5,000 มิลลิแอมป์นะคะดังนั้นการจับถือเนี่ยถือว่าเป็นโทรศัพท์ที่บางแต่ว่าไม่เบานะคะ บางแต่ว่าไม่เบาถือว่าค่อนข้างมีน้ำหนักเหมือนกัน อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะ เพราะว่าเวลาถือนี่พอใส่เคสเข้าไปมันก็อาจจะแบบมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงเหมือนกันนะภาพโดยรวมเนี่ยอะถ้าเรื่องความสวยเนี่ยเราชอบที่หนึ่งหลักมันไม่เหมือนใครดีปกติคนอื่นก็ตรงโมดูลกล้องก็จะเป็นดำๆเนาะจุดๆสี่เหลี่ยมๆกลมๆอะไรก็ว่ากันไป แต่อันนี้เนี่ยมันมีเหมือนมีความโค้งขึ้นมานิดนึง คือมันดูแล้วมันดูเรียบหรู มันดูสวยงามอ่ะ เราชอบมากๆเลยรู้สึกว่าเออมันโดดเด่นแล้วก็ไม่เหมือนใครมาก แต่มันแอบหนักไปนิดนึงนะมาต่อกันเรื่องของจอภาพนะคะ จอภาพเนี่ย 1,000 ล้านสีถ้าเราจำไม่ผิดนะ ตอนนั้น Oppo เป็นเจ้าแรกเลยนะคะ ที่นำออกมาใช้กัน แล้วก็ได้รับเสียงฮือฮากันมากนะคะกับ 1,000 ล้านสี จนมีคำถามเกิดขึ้นว่า 1,000 ล้านสีมันจำเป็นจริงหรือเปล่ามัน 1,000 ล้านสีอ่ะมันเยอะมากนะคะคำตอบคือมันจะจำเป็นมากๆสำหรับคนที่ถ่ายภาพและต้องการที่จะแต่งภาพ หรือว่าคนที่เกรดสีวิดีโอแบบนดุจเนี่ยมันสำคัญมากๆ การแสดงผลสีดำที่เยอะกว่านะหลายเฉดการแสดงสีอื่นๆด้วยอีกหลายๆเฉดที่เยอะกว่า พวกจอที่มันมีสีไม่ถึง 1,000 ล้านสีเนี่ยมันต่างกันเยอะมากบางคนบอกว่าพี่ผมเปิดหนังมันก็ดูไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่น่ามันใช่แต่ว่าเวลาเราปรับพวก contrast เวลาคุณดึง shadow หรือคุณดึง highlight เองก็ตามแต่เนี่ยมันดึงเป็นแบบทีละนิดอะตึ๊ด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 พวกเนี้ยมันละเอียดมากนะคะกว่าที่เราจะได้ดูวิดีโอสวยๆที่เราดูกันใน YouTube หรือว่าดูในที่ต่างๆ หรือว่ากว่าที่เราจะได้ดูภาพสวยๆบน Instagram หรือว่าบน Facebook เนี่ยช่างภาพมืออาชีพเนี่ยล้วนแต่ใช้จอในระดับ 1,000 ล้านสีแทบทั้งสิ้นนะคะ ซึ่งจอนะคะที่นดุจใช้ในการ grading สีวิดีโอแล้วก็ทำภาพนิ่งแม้ทั้งตัวนดุจเองหรือแม้ทั้งตัวทีมช่างภาพก็ตามแต่เนี่ยก็จะเป็นจอแบบ 1,000 ล้านสี ซึ่งมันจะค่อนข้างละเอียดมากนะคะ ใครที่ใช้จอแบบนี้แล้วเนี่ยวันหนึ่งกลับไปมองจอที่ไม่ใช่แบบนี้ก็จะรู้เลยว่า มันไม่เหมือนจริงๆนะคะนั้นเรื่องของจอภาพดีมาก Touch Sampling Rate นะคะตัวนี้เนี่ยสูงสุดเนี่ยคือ 1,000 Hz นะคะ Touch นะเร็วมากแตะปุ๊บพุ่ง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 เลยนะคะก็เป็นการใช้งานที่ดูแล้วเนี่ยตอบสนองได้ดีมากนะคะสมกับเป็น flagship แหละเพราะว่ามันต้องระดับนี้เลยนะถึงจะเป็น flagship ได้โดยรวมๆจอเนี่ยเราชอบมากแต่เรื่องของจอโค้งเนี่ยมันว่ากันไม่ได้นะบางคนก็บอกว่าพี่จอโค้งเนี่ยมันติดฟิล์มยากว่ะเราติด hydrogel มันก็โค้งๆลงหน่อยนะคะว่าอันนี้เขาติดฟิล์มมาให้จากโรงงานนะแต่ถามว่ามันติดยากไหมมันก็นิดนึงแหละมันก็ถ้าติดกระจกเนี่ยมันก็อาจจะมีการกระเทาะได้บ้างคือไม่ใช่ตัวเครื่องนะแต่เป็นตัวฟิล์มนะคะที่เราจะต้องหาดีๆหน่อยหรือว่าหาที่มันลงตัวกับเรามากที่สุดนั่นเองนะคะก็แล้วแต่ความชอบแต่เพราะว่าจอโค้งมันมากับความหรูหราแต่อยากหรูหราก็จอโค้งหมดแหละจริงไหมดังนั้นอันเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ค่ะ นี่เป็นฉันเป็นธานอสเหรอ เอาล่ะเรามาต่อกันดีกว่าคุณผู้ชมกับเรื่องที่เป็นเรื่องสำคัญมากๆก็คือการจับมือร่วมกันนะคะระหว่าง Oppo แล้วก็ Hasselblad นั่นเองนะคะรอบนี้นดุจทำการส่งตากล้องมืออาชีพนะคะของนดุจเนี่ยไปถ่ายภาพให้กับเรานะคะแล้วก็มาบอกเล่าประสบการณ์รวมถึงนดุจเองเนี่ยก็ไปนั่งนะคะนั่งดูเขาแหละค่ะเพราะว่าให้มืออาชีพก็ทำดีกว่าแล้วก็นั่งดูแล้วก็นั่งช่วยดูนั่นดูนี่ไปนะคะก็ได้ผลลัพธ์ที่น่าพอใจบ้างแบบนี้ค่ะสำหรับตัวอย่างภาพถ่ายนะคะเราขออนุญาตเริ่มต้นจากภาพที่เป็น Portrait ก่อนก็แล้วกันนะคะเราจะเห็นได้ว่าความน่าสนใจของตัวกล้องเนี่ยคือสามารถปรับโทนสีมาได้ดูน่าสนใจมากๆโหมด Portrait เนี่ยตัวฟิลเตอร์นะคะจะมีฟิลเตอร์ที่ Hasselblad เนี่ยใส่มาให้กับเรานะคะก็คือตัวของ Serenity นะคะจะเป็นโหมด Portrait ที่ถ่ายมาปุ๊บเนี่ยภาพจะดู cinematic ขึ้นมาทันทีนะคะดูสวยงามมากๆรวมถึงเราชอบตรงชัตเตอร์ของกล้องมากมันจะเป็นสีส้มๆซึ่งเป็นเอกลักษณ์นะคะของทาง Hasselblad นั่นเองก็ภาพที่ได้ออกมานี้ต้องบอกว่าสุดยอดมากนะคะได้รับคำชื่นชมจากตากล้องได้ดุมากเลยทีเดียวว่าสามารถเก็บแสงสีได้อย่างยอดเยี่ยมซึ่งเราจะบอกคุณผู้ชมว่าหลังจากที่เราได้ลองดูภาพต่างๆนะคะเราบอกว่าคือเหมือนที่เราเคยพูดหลายๆครั้งว่ากล้องเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าเราต้องการภาพแบบไหนบางคนบอกว่าเราต้องการแบบนี้เราต้องการแบบนั้นแต่กล้องเนี่ยพยายามจะเก็บรายละเอียดมาได้มากที่สุดซึ่ง OPPO Find X5 Pro เนี่ยแม้ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ IMX766 ตัวเดิมแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าซอฟต์แวร์ที่ประมวลผลภาพแล้วก็ตัว MariSilicon เนี่ยน่าจะสามารถทำให้ตัวการถ่ายภาพประทับใจคุณได้มากขึ้นเพราะว่าเขาสามารถเก็บ detail แล้วก็รายละเอียดมาได้ดีพอที่คุณจะแต่งภาพแล้วสวยสุดๆแบบนี้เลยค่ะ และนี่คือภาพที่เราแต่งขึ้นมาทั้งหมดด้วยมือถือ Oppo ขึ้นนี่แหละค่ะไม่ต้องเข้าโปรแกรมอื่นเลยว่าไปนั่นนะคะสวยสุดๆไม่ว่าจะเป็นภาพ Portrait ที่สามารถเอาอยู่หมดนะคะโทนภาพของ Hasselblad ที่มาดีตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยมันทำให้เราสามารถแต่งภาพได้ง่ายมากๆการถ่ายรูปโหมดแสงน้อยต่างๆนะคะคุณผู้ชมสามารถดู detail ได้จากภาพเลยว่าเขาสามารถทำได้อย่างยอดเยี่ยมเหลือเกินตากล้องในรุ่นนี้ก็เน้นจุดรวมสายตาไปแล้วนะคะภาพถ่ายแบบแนวนี้ใครอยากจะลองถ่ายดูก็ลองฝึกฝนดูได้นะคะบางคนบอกว่าซื้อไปทำไมถ่ายรูปไม่สวยเหมือนตากล้องพี่ดูเลยอ้าวของแบบนี้มันต้องฝึกฝนนะวัยรุ่นนะคะสวยงามแล้วก็ยอดเยี่ยมมากๆน่าดูสังเกตว่าการถ่ายรูปแบบ10 บิตเนี่ยเวลาเราถ่ายภาพ10 บิตออกมาปุ๊บเนี่ยแล้วเราดึงภาพถ่ายมาเนี่ยโอ้โหมันต่างเหมือนกันนะเราแค่ดึง sharpness ดึง shadow ดึง highlight นิดหน่อยเนี่ยภาพก็สวยมากแล้วแบบนี้ค่ะนี่คือภาพแบบ10 บิตนะคะอะไรมันจะขนาดนั้นนะผู้ชมอะซูมไปที่ตึกให้เขาดูหน่อยโอ้โหคือแบบนี่คือดึง sharpness ขึ้นมาแล้วมันคมมากอย่างที่บอกนะคะว่ากล้องเขาสนุกคือ เขาเก็บ detail เก็บรายละเอียดเอาไว้ได้ดีมากพอคุณจะมาปรับแต่งต่อเนี่ยมันสวยเก็บสีเก็บไฮไลท์เก็บ shadow เก็บ sharpness เนี่ยสนุกนะคะเป็นกล้องที่ยอดเยี่ยมมากเหลือเกินนะคะแล้วก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าโทนสีของ Hasselblad เนี่ยเป็นโทนสีที่ตากล้องเราเลือกใช้มากที่สุดในรอบนี้ แล้วมันสวยมากจริงๆเราก็แบบเอ้ยมันสวยจังเลยนะถ้าเกิดอยากได้โทนภาพแบบนี้เลยแบบช่างภาพมืออาชีพแบบระดับโลกแบบนี้เนี่ยก็ลองใช้ Oppo รุ่นนี้ดูนะคะแล้วก็ใส่ง่ายมากเลยเลื่อนโหมด Portrait เปิดฟิลเตอร์ Serenity ปุ๊บถ่ายโชว์เรียบร้อยนะคะสวยงามจะเอาไปใช้กับ Portrait ก็ได้หรือจะไปใช้กับโหมดปกติก็ได้เหมือนกันนะคะก็เลยกลายเป็นว่าสร้างความประทับใจในเรื่องของการถ่ายภาพให้เราได้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะเพราะว่ามันง่ายอ่ะมันง่ายแล้วมันสุดท้ายแล้วมันแต่งง่ายคุณเข้าใจใช่ป่ะคือมันก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะมาเป็นช่างภาพมืออาชีพแต่ว่าถ้ามีตัวช่วยที่มาทำให้ง่ายขึ้นได้คือรุ่นนี้มันดีมากแล้วบอกเลยว่าความพยายามของ Oppo ที่ใส่ตัวของ MariSilicon มาในการประมวลผลภาพในระดับสูงนะคะไม่เป็นตัวของ 10 บิตตัว HDR หรือตัวอะไรก็ตามแต่ที่ ISP หรือว่าตัวประมวลผลภาพถ่ายเกี่ยวข้องเนี่ยก็ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จมากๆเพราะว่าทุกภาพที่ถ่ายออกมาเนี่ยสร้างความประทับใจให้กับเราได้มากๆเลยมันถ่ายง่ายๆซึ่งนะถ่ายง่ายจริงอันนี้คือบอกว่าประสบความสำเร็จมากค่ะและ ultra wide 50 ล้านเนี่ยเฮฮาปาจิงโกะนะคะถ่ายมาปุ๊บเนี่ยไม่ใช่แบบโอ้ใส่กล้องหลัก50 ล้านเซ็นเซอร์อย่างดีกล้อง ultra wide เอาไป13 ล้านพออโลโลไม่ใช่อันนี้50 ล้านและเป็น IMX766 เหมือนกันโทนสีภาพก็คล้ายกันถ่ายออกมาก็ระดับ flagship เหมือนกันนะคะและนี่คือตัวอย่างของกล้อง ultra wide ค่ะ นี่คือตัวอย่างกล้อง ultra wide ที่คุณผู้ชมได้เห็นกันอยู่นั้น เห็นได้เลยว่านี่แหละความละเอียดเยอะทำให้เราถ่ายภาพ ultra wide ได้สนุกมากขึ้นกว่าเดิมนะคะหลายๆครั้งเนี่ยเรามีโทรศัพท์ที่เป็น flagship แต่ว่าไม่ได้มีกล้อง ultra wide ที่มีความละเอียดสูงมากมายนัก ส่วนใหญ่จะให้มาที่ 12 ล้าน 13 ล้านอะไรก็ว่ากันไป แต่ตัวนี้คือ 50 ล้านนะเราสามารถถ่ายภาพ ultra wide ได้ในความคมชัดที่มากกว่าชาวบ้านเขาเยอะเหลือเกิน นี่ก็คือหนึ่งในสิ่งที่ทำให้ Oppo รุ่นนี้เนี่ยเป็นตัวที่ครบเครื่องในการถ่ายรูปมากๆ อันนี้ไม่ได้อวยนะ พูดจริง คืออยากอลังมาก มาเลยก็มาสิครัชไปดูที่งานวิดีโอกันบ้างดีกว่าเนาะสำหรับงานวิดีโอนะคะ รอบนี้เนี่ย Oppo พูดถึงเรื่องของการกันสั่นนะคะที่โหนด 5 แกนประกอบไปด้วยเซนเซอร์เนี่ย 3 แล้วก็ตัวเลนส์เนี่ย 2 ซึ่ง Sensor Shift เนี่ยปกติเราจะเห็นใน iPhone ใช่ไหมคะ รอบนี้เนี่ยการใส่ Sensor Shift เนี่ยลงมาในโทรศัพท์เนี่ยมันทำให้การกันสั่นเนี่ยดูเคลื่อนไหวเป็นธรรมชาติมากขึ้น ปกติแล้วโทรศัพท์ Android จะมีปัญหาในเรื่องของการถ่ายภาพแล้วมันจะเกิดความช็อตแบบจืดๆระหว่างที่มันขยับไป แต่การมี Sensor Shift ปุ๊บเนี่ยมันทำให้ภาพเนียนขนาดไหนดูค่ะ และนี่คือภาพตัวอย่างวิดีโอนะคะที่ผู้ชมได้ดูกันอยู่ตอนนี้ เห็นไหมว่ามันเนียนมาก การกันสั่นนี่เรียกว่าแทบลองจ้ากันเลยทีเดียวทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมมากจริง ๆนะคะ เก็บ detail ต่างๆ ได้สวยงามลงตัวเราชอบอะไรคุณผู้ชมรู้ไหมตั้งแต่เราถ่ายมาทั้งหมดเนี่ยแล้วก็ดูนะ skin tone สีผิวของ นางแบบเนี่ยมันช่างเนียนแล้วก็ดูดีซะเหลือเกิน คือเขาก็สวยระดับหนึ่งอ่ะอันนี้มันอยู่แล้วแหละแต่ว่าคือคุณเข้าใจใช่ไหมว่าทุกวันนี้กล้องถ่ายภาพจริงๆเนี่ยเขาก็แข่งกันในเรื่องของ skin tone เยอะมากอ่ะอย่างเจ้านี่ก็เก่ง skin tone อ่ะเจ้านี้ก็เก่งเรื่องสีเจ้านี้เก่ง dynamic range อะไรก็ว่ากันไป แต่ว่า Oppo เนี่ยคือด้วยความเป็น Oppo เป็นมือถือที่ถ่ายภาพเนี่ยรอบนี้เนี่ยเก็บ skin tone ของผิวคนได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วก็เก็บวิวได้สวยมากด้วยเช่นกันทั้งกลางวันกลางคืนด้วย รอบนี้ถ้า Oppo เนี่ยอยากจะใช้ความพยายามในการทำ Imaging NPU หรือว่าตัวช่วยในการประมวลผลภาพถ่ายอย่างพวก ISP ต่างๆเนี่ยให้ออกมาแล้วดูดีที่สุดเท่าที่สมาร์ทโฟนจะทำได้เนี่ยนี่คือหนึ่งในสมาร์ทโฟนที่ถ่ายรูปได้สวยที่สุดณเวลานี้แน่นอนนะคะ โดยเฉพาะภาพนิ่งเนี่ยเจ็บมากนะแล้วก็วิดีโอเนี่ยคือกริบมากเลยดังนั้นรอบนี้นะคะเราบอกได้เลยว่ามือถือของ OPPO Find X5 Pro 5G ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นโทรศัพท์ที่มีความครบเครื่องแล้วกันทั้งการถ่ายภาพนิ่งกลางวันกลางคืนถ่ายคน portrait ได้หมดเก็บเงาเก็บแสงเก็บสี เก็บรายละเอียดตัดคงตัดขอบเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเป็นกล้องหน้ากันบ้างนะผู้ชมกล้องหน้านี้ก็ถ่ายออกมาได้อย่างโดดเด่นนะฮะสวยงาม skin tone ยอดเยี่ยมเหมือนเดิม ให้ดูงานวิดีโอด้วยดีกว่างานวิดีโอเนี่ยน้องก็ไปถ่ายมาก็เห็นไหมดู skin tone ซะก่อนถ่ายมาทีนะคะอย่ามัวแต่ดูหน้าน้องนะคะให้ดู skin tone ด้วยว่าสวยขนาดไหน ก็คือจะเห็นได้เลยว่าเขาเก็บสีผิวได้ดูดีมากเหลือเกิน เพียงแต่ว่าเราก็คงจะไม่สามารถปฏิเสธได้ว่ากล้องหน้านั้นสามารถอัดได้เพียงแค่ความละเอียด Full HD เท่านั้นนะคะดังนั้นหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าโอ้ราคาตรงนี้น่าจะได้ 4K แล้ว ซึ่งอันนี้เราก็เห็นด้วยนะ เพราะว่ามันจะเติมเต็มอ่ะให้กับเครื่องนี้ดูสมบูรณ์แบบมากขึ้นอีกถ้าเกิดว่ากล้องหน้านั้นมี 4K นะคะมันก็คือเรื่องจริงที่มันไม่มีก็ต้องบอกเนาะแต่ว่าเราว่า Full HD เมื่อกี้ถ่ายมาเนี่ยความกว้างกำลังดี skin tone กำลังดีเลยนะคะยอดเยี่ยมมากค่ะ และนั่นก็คือเรื่องราวของกล้องถ่ายภาพทั้งหมดนั่นเองนะคะเราว่าเราชอบนะเราว่ามันทำให้เราดูเป็นมืออาชีพได้มากขึ้นอีกเยอะเลย อันนี้เนี่ยมันจะสนุกมากนะคุณผู้ชมเพราะตอนนี้เราบอกว่ากล้องนี่สามารถปะทะกับแนวหน้าของโลกได้แบบ สมศักดิ์ศรีมากๆ เดี๋ยวเราต้องไปลองดูกันในอนาคต แต่ว่าวันนี้เรารีวิวตัว OPPO Find X5 Pro 5G เนี่ยคือมันง่ายเนาะคำพูดจากช่างภาพดูคือมันง่ายอ่ะพี่ มันกดอะไรก็ได้ AI มันประมวลผลตึ๊ดๆออกมา แล้วก็ตัว ISP เนี่ยมันฉลาดมาก ทีนี้กล้องโทรศัพท์นะคุณผู้ชมเวลาถ่าย HDR นะเราถ่ายไปโชว์เนี่ยข้างหลังสว่างๆนะแป๊บเดียวถ่ายเสร็จปุ๊บมันจะหมุนนะติ๊ดปุ๊บเคลียร์หมดหน้าหลังเท่ากันหมดเพราะมันถ่ายหลายๆภาพแล้วมาซ้อนกันตึ๊ดๆๆเนี่ยมันคือมันพัฒนาไปไกลมากแล้วนะสำหรับกล้องโทรศัพท์มือถือทุกวันนี้แบบอันนี้ต้องยกนิ้วให้เลยว่า สุดยอดมากแล้วก็โทนสี Hasselblad นี่ว่าเย้ชอบมาก เยี่ยม เรื่องต่อมาคือเรื่องของหน่วยประมวลผลผู้ชม Snapdragon 8 Gen 1 Snapdragon 8 Gen 1 เนี่ยเป็นชิปเซ็ตที่แรงที่สุดของทางฝั่ง Android ณเวลานี้นะคะ การเล่นเกมนะคะความร้อนต่างๆ เป็นสิ่งที่มาคู่กัน เครื่องนี้นะคะมันมาพร้อมกับความแรงที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งเราได้พูดไปหลายครั้งแล้วว่าความแรงที่ยิ่งใหญ่มักจะมาพร้อมกับอุณหภูมิที่ใหญ่ยิ่งเหมือนกัน เพราะว่า Snapdragon 8 Gen 1 ก็ร้อนแรงอยู่แล้วนะคะ เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าโดยปกตินี่บอกก่อนนะสมาร์ทโฟนทุกรุ่นที่เป็นระดับเรือธงนะถ้าเกิดว่าคุณไปถ่ายรูปนะมันร้อนหมดนะเกือบทุกยี่ห้อเลยจะมีความร้อนสูงมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอต่อเนื่องนานๆเนี่ยอาจจะมีความร้อนขึ้นมานะคะตัวนี้ก็ใส่ ตัวระบายความร้อนมาแหละก็เย็นเร็วนะคะแต่ว่าถ้าจับแล้วถามว่าร้อนไหมก็ถือว่ามีความร้อนค่ะอันนี้ก็ต้องแจ้งไว้ให้ทราบส่วนเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยนะคะชิปเซ็ตตัวนี้แทบจะไร้ปัญหาแต่ว่าเราไม่ต้องลง detail เรื่องของความแรงของตัวเครื่องมากหรอกเพราะมันแรงจัดอยู่แล้วแต่ว่าเราชอบตรงไหนรู้ไหมตอนที่เราเล่น touch screen ดีมากนะฮะอันนี้คือตอบสนองได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆอุณหภูมิของตัวเครื่องเนี่ยรบกวนการเล่นเกมของเรามากไหมโดยรวมๆเนี่ยถ้าเล่นทั่วๆไปนะคะแบบว่าระดับสูงหน่อยก็ไม่มีปัญหา ROV อะไรก็ไม่ได้เป็นปัญหานะคะคืออาจจะสัมผัสได้ว่ามีความร้อนขึ้นมาระดับหนึ่งแต่ว่ามันก็ไม่ได้ไปลด frame rate ลงหรือว่าเกมกระตุกลงหรือว่าไปลดแสงหน้าจอลงนะคะอันนี้เนี่ยเราก็คือทดสอบหนักๆแหละแต่ว่าเราเนี่ยไม่ค่อยได้เล่น Genshin Impact เป็นเรื่องเป็นราวสักเท่าไหร่แต่เกมทั่วๆไปนะอย่าง Seven Knights จริงๆไม่ทั่วไปนะ Seven Knights นี่โหดมากแล้วนะก็ถือว่าทำออกมาได้ลื่นไหลนะฮะมากๆแล้วก็ Oppo นี่เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ทำในเรื่องของ ROM ดีมากเราเชื่อว่าหลายๆคนที่ใช้ Oppo อยู่เนี่ยจะค่อนข้างชื่นชม ColorOS ว่าเป็นหนึ่งใน ROM ของทางฝั่ง Android ที่มีความเสถียรค่อนข้างสูงนะฮะใช้งานภาพรวมเนี่ยแทบไม่มีปัญหาเลยค่อนข้างดีมากเราเองก็เคยใช้ Oppo มาสักพักใหญ่ๆก็บอกเลยว่าไม่มีปัญหาตัวนี้เนี่ยถ้าเราลองใช้มาดูเนี่ยก็ลื่นไหลนะคะแล้วก็ตอบสนองต่างๆได้อย่างยอดเยี่ยมมากเลยดังนั้นอันนี้เนี่ยเรื่องการเล่นเกมอะไรต่างๆเนี่ยเราว่าจริงถ้าความลื่นเนี่ยก็คือถ้าฝั่ง Android เทียบกันก็10เต็ม10อยู่แล้วเรื่อง Touch Screen นี่10เต็ม10อยู่แล้วแต่เรื่องของความร้อนเนี่ยมันอยู่ที่สถานการณ์อย่างล่าสุดเนี่ยเราลองเล่นแบบเปิดพัดลมใส่ตัวเองกับไม่เปิดอ่ะมันก็ต่างกันนะก็คือไม่เปิดมันก็ต้องร้อนกว่าแต่คนทั่วไปก็ต้องเปิดพัดลมไหมหรือไม่ก็เปิดแอร์อะไรเงี้ยก็มันก็จะไม่ได้ร้อนเกินไปนะคะดังนั้นอันนี้ภาพรวมๆเราว่าเล่นได้ลื่นไหลดีเพียงแต่ว่าถ้าถามว่ามีความร้อนไหมถ้าอยู่กลางแจ้งก็มีค่ะแต่ก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากขนาดนั้นค่ะโดยรวมยังสามารถประมวลผลได้เร็วนะโดยเฉพาะการถ่ายภาพเนี่ยปกติถ่ายไฟล์ RAW กดปุ๊บแชะหมุนใช่ไหมอันนี้เร็วกว่าชาวบ้านเขานะเราลองทดสอบมาจากการถ่าย RAW เนี่ยคือมันหมุนแหละแต่มันหมุนแป๊บเดียวปุ๊บประมาณวิหนึ่งเนี่ยใช้ได้แล้วหลายๆยี่ห้อนะทำออกมาเนี่ยประมวลผลตรง ISP ตัวนี้มันใช้เวลาประมาณ 2-3 วิอันนี้มันเร็วมากแชะปุ๊บมันหมุนตุ๊บเร็วมากดังนั้นอันนี้ถือว่าเรื่องของความเร็วตัวเครื่องเนี่ยน่าจะไร้ปัญหาสำหรับเรานะ ถือว่าดีมากค่ะต่อมาเป็นเรื่องของแบตเตอรี่นะคะรุ่นนี้ให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะคะส่งผลให้ตัวเครื่องเนี่ยมีน้ำหนักเกิน200 กรัมเป็นต้นไปนะคะสำหรับตัวแบตเตอรี่รุ่นนี้เนี่ยนะคะสำหรับ Snapdragon 8 Gen 1 เนี่ยถ้าเกิดว่าเล่นเกมเนี่ยก็อาจจะลดเร็วนิดนึงนะทั้งจอ 10 บิตความละเอียดระดับ WQHD+ อะไรอย่างนี้นะคะก็อาจจะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมีความร้อนแล้วก็แบตเตอรี่ลดลงเร็วได้นะคะรุ่นนี้นะคะหน้าจอเนี่ยถ้าเกิดเราเข้าไปที่ตัวของการตั้งค่าเนี่ยจะสามารถปรับตั้งค่านะคะเป็นแบบ 60 Hz กับ 120 Hz ได้จะไม่ได้เขียนว่าเป็น Dynamic Refresh Rate แต่จริงๆแล้วตัวจอเขาเนี่ยเป็น LTPO นะคะเป็น Dynamic Refresh Rate ดังนั้นทุกครั้งที่คุณเปิดหน้าจอขึ้นมาปุ๊บแล้วรู้สึกว่ากราฟิกในการเคลื่อนตัวเนี่ยมันช้าอย่างเช่นตัวดั้งเดิมของเขาเนี่ยมันจะเป็นตัวพลุตัวนี้นะฮะตัวพลุตัวนี้เดี๋ยวเราให้ดูเอาใหม่นะฮะ1 2 3บางครั้งเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่ามันมีความแบบกึกกึกตอนแรกที่เราเปิดหน้าจอบ้างอันนี้มันเป็นเรื่องของ Dynamic Refresh Rate ที่ค่อยๆปรับค่อยๆขึ้นค่อยๆลดนะคะอันนี้จะช่วย save แบตเตอรี่ของเราให้ดีขึ้นอันนี้ก็คิดมาแล้วเรียบร้อยแต่อย่าไปตกใจว่าเปิดมาทำไมมันดูแบบกึกกึกแป๊บนึงพี่มันจะเป็นบางครั้งนะอันเนี้ยมันจะเป็นหลายๆรุ่นเลยที่ใช้จอแบบประเภทที่สามารถ adapt refresh rate แบบนี้ได้เนี่ยมันจะมีคล้ายๆแบบนี้นะคะทั้งหมดทั้งมวลมันทำมาเพื่อประหยัดแบตเตอรี่นั่นเองค่ะโดยรวมก็คือแบตเตอรี่เนี่ยถือว่า ทนในระดับแบบปานกลางแล้วกันไม่ถึงขนาดทนมากสักเท่าไหร่นะคะเป็นรุ่นที่แบตเตอรี่เนี่ยไม่ได้ใช้คำว่าอึดเวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะคะใช้งานเองก็ลดไปเรื่อยๆตามประเภทการใช้งานแต่เราจะลดเร็วสุดน่าจะเป็นการใช้กล้องแหละเพราะว่าดูเหมือนการประมวลผลทุกอย่างมันแบบมันรวบรวมพลังไว้ที่กล้องเยอะมากเลยเวลาถ่ายรูปนะคะให้มันลื่นไหลที่สุดให้ประสบการณ์ในการถ่ายรูปที่สุดเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ค่อยได้ถ่ายรูปเนี่ยเราว่าแบตเตอรี่ก็ทนดีนะวาง standby อะไรแบบนี้ก็แทบจะไม่กระดิกเท่าไหร่นะคะถือว่าก็ standby ดีแต่ถ้าใช้งานกล้องก็ลดเร็วหน่อยใช้งานเกมก็ลดลงนิดนึงค่ะแต่ว่าไฮไลท์เด็ดเนี่ยก็คงไม่สามารถปฏิเสธได้นะคะว่าหัวชาร์จแบบ 80 วัตต์ที่ให้มานั้นนะคะช่างใหญ่ยิ่งและยิ่งใหญ่เหลือเกินเร็วปรี๊ดแต่ Oppo เนี่ยพัฒนาเรื่องชาร์จเร็วไปไกลมากนะคะแล้วก็เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังจากการชาร์จเร็วจนคนคิดว่าถ้าเกิดเราใช้ชาร์จเร็วของ Oppo คงติดอะแล้วก็ไปใช้ยี่ห้ออื่นไม่ได้ซึ่งอันนี้เป็นการพูดมาจากแฟนๆของ Oppo หลายๆคนซึ่งเราก็เห็นด้วยนะว่า มันก็จริงอะเพราะว่ามันเร็วจริงอะมันเร็วแบบเวอร์วังอะแล้วนี่80 วัตต์นะฮะ80 วัตต์เนี่ยคือประมาณสัก20 นาทีประมาณเนี้ยเต็มแน่ๆคืออันนี้เราไม่ได้แบบวัดจากศูนย์นะแบบสักประมาณ 10% 15% อะไรเงี้ยเต็มแน่ๆเมื่อก่อน65 วัตต์มันจะประมาณครึ่งชั่วโมงใช่ไหมอันนี้80 วัตต์ก็เร็วขึ้นมาอีกระดับหนึ่งประมาณ20 หน่อยๆอะไรเงี้ยคือแบบเร็วปี๊ดปี๊ดทุกวันคือแบบโกงมากอะแล้วเราบอกนะตอนไปสิงคโปร์นะเราใช้ชาร์จเร็ว65 วัตต์นะเร็วจนเร็วไงละคือกลับห้องมาเสียบปุ๊บเราก็ไปอาบน้ำออกมาเต็มชาวบ้านยังชั่วโมงชั่วโมงครึ่งเลยอันนี้คือเสร็จไปแล้วอะนะคะนั้นไอเนี้ย80 วัตต์ดีมากแต่เราแค่แปลกใจของ Android รุ่นหลังเนี่ยชาร์จเร็วมากแต่ว่าหัวมันแบบตรงอะแดปเตอร์เนี่ยมันไม่เป็น C2C เพราะหลายๆเจ้าก็ปรับมาใช้ C2C แต่ว่าสังเกตหลายๆครั้งนะถ้า C2C จะเป็นหัวชาร์จแบบพวก PD อ่ะ Power Delivery นะคะซึ่งถามว่าเร็วกว่าพวกนี้ไหมก็ไม่ใช่นะคะพวกเนี้ยเร็วกว่าเยอะมากมากนะคะแล้วสายของเขาเนี่ยก็ต้องเป็นสายแบบของ VOOC ด้วยนะคะนี่ก็เร็วปรี๊ดกระชากใจมากเอาเป็นว่าถึงมันจะไม่ใช่ C2C นะคะแต่มันเร็วจี๊ดๆเลย อ่ะมาถึงจุดพิจารณากันบ้างนะคะก่อนเราจะจากลากันไปเพียงวันนี้นะคะสำหรับข้อดีเนี่ยเราก็พูดมาตลอดคลิปแหละเพราะมันคือ flagship จริงๆแหละดังนั้นจุดติมันไม่ค่อยมีอะไรให้พูดกันเท่าไหร่เพราะว่ามันก็ทำมาแบบค่อนข้างสมบูรณ์แบบแล้วก็ดีมากๆแล้วจุดพิจารณาของรุ่นนี้นะคะก็คือ1ในเรื่องของน้ำหนักที่อาจจะเยอะไปนิดนึงนะคะสำหรับเรานะเรากลัวมันพลึดนิดนึงแล้วก็อย่างที่2เลยก็คือในเรื่องของกล้องหน้านะคะตัวนี้จะไม่ได้เป็นตัวของ 4K ซึ่งเราอยากให้เป็น 4K จริงๆแล้วก็อย่างที่3ก็คือมาถึงวันนี้แล้วนะคะ USB ด้านล่างยังไม่ได้ใช้เวอร์ชัน3 ขึ้นไปนะคะเพิ่งจะเป็น USB ที่เราสามารถที่จะเสียบเพื่อที่จะขึ้นหน้าจอต่อขึ้นจอ HDMI หรือว่า Cast Game อะไรต่างๆนะคะตรงนี้เนี่ยด้านล่างยังไม่ใช่นะคะจริงๆแล้วราคานี้เนี่ยเราน่าจะได้ USB เวอร์ชัน 3.1 3.2 ขึ้นไปแล้วนะคะเพื่อที่ทำให้สามารถใช้งานในระดับการต่อภาพนะคะออกจอออก HDMI ได้แล้วทำ stream เกมได้แล้วอะไรเงี้ยมันควรจะเป็นแบบนั้นได้แล้วนะคะและนั่นก็คือจุดพิจารณาของตัวนี้ค่ะส่วนข้อดีนี่ต้องบอกว่ามากมายนับไม่ถ้วนกล้องในระดับแบบ 10 เต็ม 10 ยอดเยี่ยมมากเราชอบอ่ะแล้วแบบไม่เทียบใครนะเทียบตัวเขาเองคือแบบ10 เต็ม 10 แล้วดีมากนะคะเราก็ยอดเยี่ยมมากเราคิดว่าในความรู้สึกของเรานะถึงแม้จะยังไม่ถ่ายเทียบกันแบบเป็นเรื่องเป็นราวแต่จากประสบการณ์ของเราที่เราก็ใช้มือถือแบบเรือธงเยอะเนี่ยเราว่าเขาถ่ายรูปได้ดีไม่แพ้ใครแล้วถ่ายง่ายมากๆเลยอ่ะเราชอบ skin tone ที่ไม่เหมือนใครจริงๆรอบนี้ Oppo ทำกล้องออกมาได้ยอดเยี่ยมถือว่าตัดสินใจถูกมากๆค่ะในเรื่องทั้ง MariSilicon X หรือว่ารวมถึงตัวของการจับมือร่วมกับ Hasselblad นะคะออกมาให้มีโทนภาพและการถ่ายภาพในระดับนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าคิดไม่ผิดจริงๆค่ะเรื่องลำโพงนะคะลำโพงรุ่นนี้เนี่ยเป็นลำโพงคู่แต่ว่าโทนเสียงของเขาเนี่ยเราว่ามันดังนะแต่ว่าเราว่ามันแอบอื้ออึงไปนิดนึงมันจะมีความคือมันดังอ่ะมันดังแบบเหมือนพยายามใส่ย่านตัวย่านต่ำมาอะไรเงี้ยทำให้มันแบบดูเหมือนมีเบสขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่ว่าเราว่าเสียงมันจะอื้ออึงหน่อยถ้าถามว่านึกถึงอะไรเรานึกถึงลำโพงคล้ายๆ iPhone อ่ะมันแบบมีความอื้ออึงหน่อยคือถ้าเป็นลำโพงของทางฝั่ง Android มันจะแบบโปร่งๆอะไรเงี้ยมันจะคนละแนวกันอันนี้แล้วแต่คนชอบนะแต่เราว่ามันจะออกประมาณนี้แหละแล้วก็เรื่องของความเร็วเครื่องเรื่องทัชสกรีนเรื่องจอภาพเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในระดับที่ดีมากๆเช่นกันค่ะแล้วก็ชาร์จเร็วเนี่ยโอ้โหเร็วปรี๊ดปากระชากใจค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะว่ารุ่นนี้เนี่ยยังทนน้ำทนฝุ่นในระดับ IP68 ด้วยนี่คือการให้ประสบการณ์ที่ดีนะคะในระดับเรือธงอย่างแท้จริงค่ะและนี่คือรีวิวของ OPPO Find X5 Pro 5G นะคะไปดูโปรโมชั่นกันค่ะสำหรับโปรโมชั่นนะคะ OPPO Find X5 Pro 5G รุ่นนี้นะคะสามารถจองสินค้าได้แล้วตั้งแต่วันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมาจนถึงวันที่ 29 เมษายนปี 2565 นี้นะคะของแถมคือ Premium Box Set นะคะมูลค่ารวม 13,498 บาท OPPO Find X5 Pro 5G Premium Service VIP Card AirVOOC 45 วัตต์นี่แหละค่ะที่ใช้ก็คือนี่เลยเป็น Wireless Charger นะคะ 1 อัน แล้วก็ OPPO Find X5 Pro 5G Kevlar Protective Case นะคะทั้งหมดนี้คือโปรโมชั่นนะคะ Pre-order นั่นเอง สำหรับใครที่สนใจรุ่นนี้นะคะก็ยังยืนยันนะคะว่าน่าจะเป็นโทรศัพท์สมาร์ทโฟนที่ดีที่สุดตัวหนึ่ง แล้วก็การที่นดุไปหาของเมื่อปีที่แล้ว Find X3 Pro แล้วหมดทุกร้านเนี่ยน่าจะเป็นปรากฏการณ์อย่างหนึ่งเลยล่ะค่ะที่ตอกย้ำว่าเรือธงของ Oppo ได้รับการยอมรับที่ดีมากๆนะคะใครสนใจก็ไปหาซื้อกันได้ละกันลองดูตามนี้นะคะเจอกันใหม่เทปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับเราด้วยสำหรับวันนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์โอยาสมิค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย